สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเริ่มที่จะเข้มข้นกันอย่างมากขึ้นนะครับ สถานการณ์ตรงนี้ก็คือว่า รัสเซียครับได้ทำการปูพรมโจมตีเมืองหลวงของยูเครนอีกครั้งหนึ่ง แต่ความพิเศษของการโจมตีครั้งนี้ก็คือว่า รัสเซียได้มีการใช้ขีปนาวุธประเภทไฮเปอร์โซนิกนะครับ จำนวนถึง สามสิบเอ็ด ลูกนะครับก็พุ่งตรงไปยังกรุงเคียฟ ซึ่งการโจมตีดังกล่าวมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา การโจมตีครั้งนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นในขณะที่ผู้นำชาตินาโต้หลายรายนะครับกำลังจะเดินทางไปถึงยูเครน เพื่อไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆการโจมตีกรุงเคียฟครั้งนี้นะครับรัสเซียบอกว่าพวกเขาได้มีการใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่น DAGGER ที่มีความเร็ว เก้าพันสองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง ก็เกิดขึ้นอย่างทันทีรัสเซียได้มีการยิงทั้งขีปนาวุธทิ้งตัวและ ขีปนาวุธล่อนนะครับรวมๆแล้วก็คือ สามสิบเอ็ด ลูกครับก็ทำการยิงมาก่อนรุ่งสางของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ถือเป็นการโจมตีเมืองหลวงครั้งแรกของยูเครนในรอบ หก สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีการอ้างถึงตัวเลขของขีปนาวุธนะครับประเภททิ้งตัวก็ยิงไปถึง สอง ลูกครับในขณะที่ ยี่สิบเก้า ลูกก็จะเป็นประเภทล่อนนะฮะ ซึ่งการยิงขีปนาวุธดังกล่าวนั้นปูตินบอกว่านี่คือการล้างเดือดนะครับหลังจากที่มันมีหน่วยก่อวินาศกรรมของยูเครนนะครับมีการบุกข้ามพรมแดนของรัสเซียเข้ามาแล้วก็มีการบุกไปยึดพื้นที่เมืองต่างๆปูตินได้มีการออกมาสาบานว่าเขาจะต้องทำการล้างเดือดอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการโจมตีด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในครั้งนี้นะครับก็เป็น ที่รู้จักกันในชื่อ The Grid หรือว่า DAGGER นะครับ ซึ่งมันเป็นขีปนาวุธที่มีราคาแพงมากเลยครับ ราคาของมันนั้นก็อยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านปอนด์สามารถเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียงก็คือ สิบสอง เท่าด้วยกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับรัสเซียเนี่ยก็มีขีปนาวุธคินซานอีกแบบหนึ่งเขาก็บอกว่าขีปนาวุธลูกนี้นะฮะมันสามารถที่จะฝ่าระบบป้องกันภัยอากาศของยุโรปได้เกือบทั้งหมด แล้วก็มีการกล่าวด้วยว่า ขีปนาวุธของรัสเซียนั้นมันสามารถเดินทางได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไมล์ นี่ก็เป็นกระแสข่าวครับที่มาจากฝั่งของรัสเซียแต่ว่าในทางตรงกันข้ามครับในฝั่งยูเครน ก็ได้มีการออกมาเคลมผลงานเช่นเดียวกันว่า ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนั้นสามารถเข้าทำการสอยขีปนาวุธที่มาจากฝั่งของรัสเซียทั้งหมดนะครับซึ่งหมายความว่า สามสิบเอ็ด ลูกนะครับไม่โดนเลยฮะแม้แต่ดอกเดียว แต่กันนั้นเองนะครับมันก็เกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงนั่นก็คือตึกต่างๆมันได้รับผลกระทบ แต่ยูเครนเขาได้มีการรายงานเอาไว้ว่าเหตุการณ์การโจมตีมันเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีห้านะครับ ขีปนาวุธนะฮะมันมาจากทิศทางที่ต่างกันหลายทิศทาง มันก็กำลังพุ่งตรงมายังพื้นที่ต่างๆ ของเมืองหลวง แต่ว่าในเวลานั้นครับระบบป้องกันภัยอากาศ ของยูเครนนั้นก็สามารถเข้าทำการสกัดกั้นเอาไว้ได้ แต่พวกเขาไม่ได้มีการบ่งบอกว่าเป็นระบบไหนนะครับ ถ้าดูตามเนื้อผ้าแล้วครับก็คงเป็นระบบแพทริออตนะครับ แล้วก็ต้องมีการใช้ลูก PAC สาม เอ็ม เอส อี ซึ่งถือว่าเป็นลูกขั้นเทพ ในการเข้าสกัดกั้น แต่ว่าทีนี้ฮะยูเครนเนี่ยเขาก็อ้างว่าเมื่อทำการสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจากรัสเซียแล้วครับ มันเกิดเรื่องของซาก ปรักหักพัง ในขณะที่ลูกขีปนาวุธแบบ PAC สามนะครับ มันเข้าทำการสกัดกั้นกลางอากาศ ทีนี้ตัวขีปนาวุธที่มาจากฝั่งของรัสเซียนั้น มันก็ตกลงใส่พื้นที่ตึกต่างๆ ตึกบางแห่งมันก็ต้องเกิดไฟไหม้ครับ แล้วมันก็ส่งผลทำให้ประชาชนชาวยูเครนประมาณ สิบสาม ราย ต้องได้รับผลกระทบโดยตรงต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ถนนบางสายนะครับ มันก็เต็มไปด้วยเศษซากปรักหักพัง หรือแม้แต่กระจก มันก็มีการร่วงหล่นออกมา แต่ว่าทางฝั่งยูเครนนั้นก็ได้มีการมากล่าวชื่นชมว่า ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนั้นมันดีกว่าทุกที่นะครับ แล้วก็ดีกว่าในส่วนอื่นๆของประเทศที่ได้มีการนำมาติดตั้งเอาไว้ แต่กันนั้นเองครับยูเครนนั้นก็ยังมีการไปร้องขออาวุธที่มาจากตะวันตกนะครับ โดยการส่งเสียงเตือนว่า หากปล่อยให้สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ มันเป็นแบบนี้เรื่อยๆ มันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อยูเครน ก็เลยต้องมีการไปเรียกร้อง ขออาวุธเพิ่มเติมที่มาจากชาติตะวันตก ทุกวันนี้ครับพลเมืองชาวยูเครนเนี่ยก็เริ่มที่จะหวาดผวา หลังจากที่พวกเขานั้น ก็เริ่มขาดแคลนนะครับ เรื่องของกระสุนอะไหล่ ในการเข้ามาป้องกันประเทศ แล้วก็ในแง่ทางด้านของการเมืองสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ยังคงไม่มีการอนุมัติงบประมาณ ในการที่จะจัดซื้อกระสุนยุทโธปกรณ์ต่างๆ มาให้แก่ยูเครน แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่า มาตรการการป้องกันที่มาจากระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนั้น มันจะทำงานไปได้อีกนานสักเท่าไหร่